แล้วก็รวมไปถึงนักเตะที่เคยร่วมงานกับอิชิอิสมัยอยู่กับสมุทรปราการก็มีติดมาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งก็มีคอมเมนต์แล้วก็สื่อบอลไทยก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เรียกเก็บตัวไปก่อนนะครับกับชุดนักเตะที่ไม่ติดภารกิจกับสโมสรนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงความไหวของทีมชาติไทยชุดทำศึกเอเชียนคัพกันหน่อยนะครับล่าสุดทางโค้ชอิชิอิเนี่ยได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก แข้งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ไม่มีอะไรพลิกโผมากนักนะครับก็เป็นนักเตะคล้ายๆกับชุดที่ไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นมานะครับซึ่งก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไม่มากนะครับก็ไปเช็คกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับแต่ว่าเอาเป็นไล่เรียงเป็นแค่ตัวหลักๆนะครับถ้าไล่เรียงกันหมดเนี่ยอาจเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคุณผู้ชมฮะก็ในชุดนี้เนี่ยจะไม่มีธีรศิลป์แดงดากับชนาทิพย์นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่ทำให้ก็จะไม่มีชื่อร่วมทัพไปทำศึกเอเชียนคัพในเที่ยวนี้ด้วยนะครับที่เหลือนี่ก็มีนำทัพมาโดยกัปตันธีราทรบุญมาทันนะครับรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแล้วก็รวมไปถึงนักเตะที่เคยร่วมงานกับอิชิอิสมัยอยู่กับสมุทรปราการก็มีติดมาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับทั้งปฏิวัติคำไหมนะฮะสุพนันท์บุรีรัตน์จักรพันธ์ไพสุวรรณธีรดลฉ่ำรัศมีนะครับแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรนะครับเป็นนักเตะที่เป็นศิษย์เก่าของอิชิอิสมัยคุมสโมสรนั่นเองนะฮะกองหน้าเนี่ยไม่มีพี่มุ้ยมาก็จะทดแทนด้วยธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับประกบกับทางสุภชัยใจเด็ดและรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับก็ถือว่าในตำแหน่งศูนย์หน้านี่ก็ถือว่าเป็นเจนใหม่เลยนะครับในเอเชียนคัพเที่ยวนี้นะครับซึ่งนักเตะทั้งหมด ยี่สิบหก คนเนี่ยมีกำหนดจะเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์คในวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับเวลาเที่ยงครึ่งนะครับเพื่อที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็จะเดินทางไปประเทศกาตาร์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มกราคมต่อไปนะคุณผู้ชมฮะ โดยต้องรอจบเกมไทยลีกนัดตกค้างก่อนนะครับที่แบงคอกจะเจอกับบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก็ทำให้ก็มีเวลาเตรียมทีมประมาณสัก เก้า วันด้วยกันนะครับก่อนที่จะดวลกับคีร์กิสถานในเกมนัดเปิดสนามวันที่ สิบหก มกราคมนะครับซึ่งก็มีคอมเมนต์แล้วก็สื่อบอลไทยก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เรียกเก็บตัวไปก่อนนะครับกับชุดนักเตะที่ไม่ติดภารกิจกับสโมสรนะครับปล่อยว่างทำไมตั้งห้าวันหลังจากจบแมตช์อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับเรื่องนี้ผมเองก็ไม่รู้ถึงเหตุผลเหมือนกันนะครับว่าทำไมเลือกมาเก็บตัวในวันที่เจ็ดนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณแน่ๆเลยนะครับในมุมมองของผมนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้งบแหละครับสมาคมก็น่าจะมองว่าเก็บตัวประมาณสักสัปดาห์กว่าๆนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าที่ตามข่าวมาเนี่ยทีมชาติอื่นๆนี่เขาก็เขาเรียกว่าบินไปเก็บตัวที่กาตาร์แล้วก็มีการเก็บตัวกันต่อเนื่องกันมาสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะครับซึ่งก็หลายทีมด้วยนะคุณผู้ชมฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมาคมคิดยังไงนะครับปล่อยนักเตะว่างไปประมาณสัก ห้าหก วันเลยทีเดียวนะครับไม่ เรียกมาเก็บตัวฝึกซ้อมอะไรกันก่อนนะครับก็ว่ากันไปในเรื่องนั้นนะคุณผู้ชมฮะขณะที่คู่แข่งของไทยอีกหนึ่งทีมนะครับอย่างทีมชาติโอมานนี่ก็ไปส่องดูความไหวกันนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะก็ชุดนี้เนี่ยมีบรังโกอีวานโควิชนะครับกุนซือชาวโครเอเชียคุมทีมนะฮะตอนนี้เก็บตัวอยู่ที่ดูไบนะครับล่าสุดก็เตรียมที่จะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติ ยู เอ อี ในวันที่หกมกราคมนี้นะครับก่อนที่จะบินไปกาตาร์นะครับโดยโอมานเนี่ยเขามีโปรแกรมดวลกับเรานะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเป็นเกมนัดที่สองนะคุณผู้ชมฮะก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับช้างศึกในเอเชียนคัพเที่ยวนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu Prachaya อย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ